นายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ภาคธุรกิจเอกชนไทยขานรับแนวทางเปิดประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันของนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความชัดเจนในการตัดสินใจ และหากไทยเปิดประเทศให้สามารถเดินทางเชื่อมโยงระหว่างกันได้ เชื่อว่าจะเป็นผลดีต่อภาคธุรกิจและการท่องเที่ยวไทย ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในระยะต่อไป โดยในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ จะมีการประชุมทางไกล หารือร่วมกับหอการค้าจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด สมาคมการค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ สมาคม และหอการค้าต่างประเทศ ห้าสิบ ประเทศ เพื่อรับฟังแนวทาง และการเตรียมความพร้อม รองรับการเปิดประเทศในเดือนตุลาคมนี้
ผมว่าทุกภาคส่วนเนี่ยต้องบอกว่าดีใจ แล้วก็ทำให้เรามีความเชื่อมั่นนะครับ ว่าวัคซีนมาแน่ ฉะนั้นท่านนายกจึงกล้าที่จะตัดสินใจในลักษณะนี้ครับ
ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเชื่อว่า เศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวได้ในไตรมาสที่ สี่ ปีนี้ โดยคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทย ไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านคน สร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ล้านบาท